สวัสดีค่ะเด็กๆและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเกมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไปหน้าที่ 4 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำชี้แจงกันนะคะว่าเด็กๆต้องทำอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆเปิดหน้าที่ 4 แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสำรวจกลิ่นรอบตัวของตัวเองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและสนทนาเกี่ยวกับหน้าที่ของจมูก จากนั้นให้เด็กๆทดลองดมกลิ่นสิ่งที่กำหนดให้ จากนั้นขีดเครื่องหมายถูกนะคะ แบบนี้เลยเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วทับภาพสิ่งที่มีกลิ่น และกากบาท ทับภาพสิ่งที่ไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายถูกนะลูก อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายกากบาทนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายถูกให้เด็กๆทับภาพสิ่งที่มีกลิ่นนะคะ และก็ภาพที่เป็นกากบาทให้ทับสิ่งที่ไม่มีกลิ่นนะคะ อย่างเช่น อันนี้เขาเรียกว่าจมูกของคนเรานะคะ อันนี้ก็คือจมูกของสุนัขภาพที่ 3 ก็คือจมูกของม้านะคะทีนี้เรามาดูวงกลมตรงกลางนะคะ ภาพนี้เป็นภาพจมูกนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ ดูภาพนี้ดอกมะลินะคะ เด็กๆคิดว่าดอกมะลิมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นคะ ถ้าเด็กๆคิดว่ามีกลิ่นให้เด็กๆทำเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายถูกนะคะเด็กๆก็เขียนเครื่องหมายถูกไปเลย มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ แก้วน้ำ เด็กๆคิดว่าน้ำนะคะที่อยู่ในแก้ว น้ำสะอาดคิดว่ามีกลิ่นไหมคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าไม่มีกลิ่น ให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาทนะคะคุณครูทำตัวอย่างให้ดูแค่2ข้อนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆลองสังเกตเองดูเองนะคะ ว่าน่องไก่ทอดนะคะ มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น ถ้าเด็กๆคิดว่ามีกลิ่น เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ยาสีฟัน เด็กๆคิดว่ามีกลิ่นไหมคะ ถ้ามีกลิ่นให้เด็กๆทำเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเป็นรูปสัตว์นะคะ นั่นก็คือไม้บล็อกรูปสัตว์นั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่ามีกลิ่นไหมคะ ถ้าเด็กๆคิดว่า มีกลิ่น เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูก แต่ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีกลิ่น เด็กๆก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ข้อสุดท้ายนั่นก็คือรูปหมอนนะคะ เด็กๆคิดว่าหมอนมีกลิ่นไหมคะ ถ้าเด็กๆคิดว่ามีกลิ่น เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูก ส่วนไม่มีกลิ่นก็ทำเครื่องหมายกากบาททับนั่นเองนะคะ